วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาพาลงพื้นที่ไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากันนะครับ หลายคนคงจะคุ้นชินกับภาพเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่ออกไปทำงานภาคสนาม ทั้งภาคพื้นดินและต้องปีนป่ายเสาไฟฟ้า แต่คงไม่เคยเห็นบรรยากาศก่อนที่จะออกไปทำงานกันนะครับ ซึ่งทุกครั้งจะต้องทำกิจกรรม KYT เช่นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาครับ เราไปดูกันครับว่าพวกเขาทำอะไรกันก่อนที่จะออกปฏิบัติงานนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันครับ
งานนะคะก่อนอื่นก็ขอเรียนเชิญทางผู้จัดการนะคะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำในเรื่องของความปลอดภัยในการปฏิบัติงานในวันนี้ค่ะ
ก่อนแต่ว่าต้องรบกวนมาช่วยกันทำงาน เพื่อให้ระบบจำหน่ายของเราเนี่ยมีความมั่นคงปลอดภัยนะจะอยู่ในจิตสำนึกของพวกเราได้นะครับ เวลาออกไปทำงานเนี่ย ต้องมีสตินะครับขอให้มีสตินะครับ ช้านิดไม่เป็นไร แต่ให้พวกเราปลอดภัยนะครับ
ด้านหลังเราหัวมุมมหาจนไปถึงหม้อแปลงลูกห้าร้อยก็ยังไม่มีใครทำงานนะครับแต่
นะคะปฏิบัตินับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขวาค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปสวนเข่านะคะก็คือพับเข่าสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สุดท้ายค่ะเดี๋ยวนวดไหล่คนข้างหน้านะคะ อ่ะ อ่ะโอเค เอานับหนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปทุบหลังนะคะสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบสลับกันด้วยนะคะสลับกันด้วยอ้าวพร้อมนะคะ อ้าวบีบบีบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปทุบทุบทุบสับสับนะคะสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบโอเค
ทุบตาลังไง
ทานด้วยนะคะโอเคพร้อมไหม
พร้อม
เอาวันนี้ KYT นะคะมีคำ KYT ในวันนี้นะคะพูดว่าตั้งป้าย วางกลวย ตรวจสอบแรงดันช็อตกราวโอเค ตั้งป้ายวางกลวย ตรวจสอบแรงดัน ช็อต ground โอเค ตั้งป้ายวางกลวย ตรวจสอบแรงดัน ช็อต ground โอเค จบท้ายด้วยอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค พร้อมไหมคะ พร้อม พร้อมไหมคะ พร้อม โอเค ว่าดังๆสามครั้ง
ความปลอดภัยเข้มงวด เพื่อเพื่อนและตนเอง
ตั้ง
ป้ายวางกลวยตรวจสอบแรงดันช็อต ground โอเค
ตั้ง
ป้ายวางกลวยตรวจสอบแรงดันช็อต ground โอเค ตั้งป้ายวางกลวยตรวจสอบแรงดันช็อต ground โอเคอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
ตรวจสอบแรงดันช็อต ground โอเค ตั้งป้ายวางโอเค ตั้งป้ายวางกลวยตรวจสอบแรงดันช็อต ground โอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
เดี๋ยวหนึ่งสองสามโอเคไหมครับ โอเค
สำหรับกิจกรรมที่เรียกว่า KYT เนี่ยนะครับ เพื่อให้พนักงานทุกคนตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงาน หนึ่งในนั้นคือการวอร์มร่างกายโดยให้พนักงานออกกำลังกายท่าต่างๆครับ เพื่อเตรียมความพร้อมร่างกาย เริ่มจากการหมุนไหล่การกางแขน บิดเอว หมุนเอว ย่อเข่าและนวดไหล่ให้กันและกัน และสุดท้ายก็พูดสโลแกนหรือคำขวัญพร้อมๆกันว่า ตั้งป้ายวางกรวย ตรวจสอบแรงดัน ช็อต ground โอเคจำนวนสามครั้ง ต่อด้วยอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค ซึ่งสโลแกนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาตั้งขึ้นมาเองนะครับ และเป็นสโลแกนเฉพาะของที่นี่เลยครับ จากนั้นจึงเริ่มออกปฏิบัติงานกันทันที โดยกิจกรรม KYT เป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ เพื่อลดอุบัติเหตุในการทำงานให้เป็นศูนย์ครับ